การขอลาขอ OT ขอเปลี่ยนกะ จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป พนักงานสามารถบันทึกเอกสารได้ทุกเวลา ยุ่งยากแค่ไหน B plus HRM สามารถจัดการได้ 1. พนักงานสามารถบันทึกเอกสารผ่านระบบได้ด้วยตนเอง ได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้การขอลาเป็นเรื่องง่าย 2. พนักงานสามารถตรวจสอบและติดตามการอนุมัติของเอกสารได้ด้วยตนเอง 3. หากพนักงานจำไม่ได้ว่าได้สแกนนิ้วหรือไม่ สามารถเช็คข้อมูลเวลาสแกนนิ้วได้ทันที ผ่านหน้าระบบ 4. ถ้ามีพนักงานบางกลุ่มที่ไม่สามารถบันทึกเอกสารได้ด้วยตนเอง ระบบรองรับด้วยการกำหนดผู้บันทึกแทน 5. ระบบรองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หากมีพนักงานต่างชาติ ก็สามารถใช้งานระบบได้ 6. หากพนักงานลางานหัวหน้าจะทราบทันที โดยที่ไม่ต้องสอบถามทาง HR